สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goaround.com วันนี้อังคารที่ 4 กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันในวันนี้ การเมืองไทยก็ดูจะนิ่งมากขึ้นนะครับ หลังจากเราได้ตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่รวมถึงรองประธานสภาทั้งสองคนก็อาจจะมีการแข่งขันกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวรองประธานสภาแต่ที่เหลือก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการโหวตเลือกเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะครับ เพราะว่ามองว่าหลังจากนี้การจัดตั้งรัฐบาลอาจจะมีความราบลื่นมากขึ้น เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง YLG Bullion and Future จำกัดนะครับ ไปดูกันว่าหลังจากที่เงินบาทได้ดีดแข็งค่าขึ้นมาจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ขณะที่การเลือกตั้งประธานสภาวันนี้ที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างไรบ้าง และจะมีเม็ดเงินไหลกลับมาเมืองไทยบ้างหรือเปล่านะครับ
และคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
วันนี้ก้าวแรกการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ดูเหมือนจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และค่าเงินบาทตอบรับมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ค่าเงินบาทเนี่ยมีการตอบรับในลักษณะของการแข็งค่าค่อนข้างมากทีเดียวครับคุณอนุสรณ์
ครับ
เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าหลุดระดับ 35 บาทต่อดอลลาร์ลงมานะครับ
อืม
ก็เคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ 34 บาท 87 86 สตางค์ครับ
อืม
ซึ่ง ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าความเชื่อมั่นของการตั้งในส่วนของรัฐบาลชุดใหม่ที่มีความคืบหน้าในส่วนของตัวประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ทำให้ มีความเชื่อมั่นในทิศทางตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าทิศทางตลาดหุ้นวันนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นตอบรับกระแสข่าวดังกล่าว ก็มีความหวังว่าน่าจะมีฟันโฟหรือเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาตินะครับ
อืม
ไหลกลับเข้ามาลงทุนใน ตลาดหุ้นไทยแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลที่
ครับ
มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับความขัดแย้งของพรรคการเมืองที่ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายลงไปได้เนี่ย ก็น่าจะทำให้ มีการได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วก็มีนโยบายในส่วนของการบริหารประเทศ
อืม
ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สร้างความหวังต่อแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในอนาคตก็เลยเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อ
อืม
ค่าเงินบาทหรือทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่กลับมาแข็งค่าในช่วงนี้ครับ
ครับ มันจะไปได้ถึงขนาดไหนอะครับจะแข็งค่าไปถึงขนาดไหนได้ครับแนวต่อไปอยู่ที่เท่าไหร่อะครับ
ครับถ้าเราดูภาพของตัวเงินบาทนะครับเราจะเห็นว่าเงินบาทจะมีฐานของ ราคาเนี่ยในช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภา
ครับ
จนถึงกลางเดือนมิถุนายนลงมาชนแถวระดับ 34 บาท 44 สตางค์นะครับ
อืมอืมอืม
ก็อาจจะมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อ ประมาณอีก 40 สตางค์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราจะดูการเคลื่อนไหวของตัวค่าเงินบาทในช่วงปลายเดือนพฤษภาจนถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับเราก็จะเห็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยมีกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ในโซนระดับ
อืม
34 บาท 93 ถึงระดับ 34 บาท 44 สตางค์นะครับ
อืมอืม
ระดับตรงนี้เนี่ยค่าเงินบาทแกว่งอยู่ในระดับดังกล่าวประมาณเดือนนิดๆนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมีการพุ่งทะยานขึ้นไปอยู่แถวๆระดับ 35 บาท 74 สตางค์
อืม
ก็ต้องบอกว่าประเด็น การเมืองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ยังแนะนำให้จับตาดูในส่วนของการ ฟอร์มทีมรัฐบาลหรือการจัดตั้งรัฐบาลนะครับว่า พรรค ร่วมรัฐบาลที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยจะมีการ ได้กระทรวงในการบริหารเป็นกระทรวงใด
อืมอืม
ก็
<clears throat>
จะส่งผลต่อการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจของไทยส่งผลต่อการคาดการณ์การลงทุนในฝั่งของตัวตลาดหุ้นไทยด้วยเหมือนกันครับ
ครับ อือฮึ แต่ว่าราคาทองไทยวันนี้ก็ลงมาเยอะถูกไหมครับ
เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาครับเป็นปัจจัยหลักๆเลยครับที่กลับเข้ามากดดันให้ตัวราคาทองไทยเนี่ยมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับ
อืม ครับ
ขณะที่ทองต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้กลับสวนทางหรือกลับไปขยับขึ้นด้วยซ้ำใช่ครับ
<chuckles> ดีดขึ้น ใช่ๆอืม
ก็เลยทำให้ ภาพของทองในประเทศเนี่ย มีการพักฐานหรือเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงมาครับ
อือฮึ ประมาณเท่าไรถึงจะเข้ารับได้อะครับคุณวรุตครับ
ครับทั้งนี้เนี่ยแนะนำให้ดูในส่วนของตัว Gold Spot เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ
ครับ
เราให้แนวรับถ้าเป็น Gold Spot 1,907 เหรียญถึงบริเวณ
ครับ
1,891 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับ
อืม โลเดิมใช่ไหมครับ
ถ้า เป็นโลเดิมครับของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าราคาทองคำทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้นะครับ
ครับ อืม
ก็มีลุ้นที่ทองต่างประเทศจากภาพที่เป็น sideway down นะครับ
ครับ
จะเปลี่ยนมาเป็นทิศทาง sideway อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองว่าถ้าทองต่างประเทศเริ่มมีสัญญาณหรือมีโมเมนตัมเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ เงินบาทที่มีการแข็งค่า
อืม
ตอบรับประเด็นทางการเมืองณปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้ทองไทยย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าไปเก็บหรือว่าเข้าไปสะสมในส่วนของตัวทองไทยเพิ่มเติมนะครับ
อือฮึ แถวไหนแถวไหนได้มั่งครับ
ก็ให้
ถ้าเกิดตีเป็นที่ถ้าเกิดตีเป็นเงินบาท
เนี่ย ให้แนวรับที่ระดับ 31,600 ถึงระดับ 31,350 บาทต่อบาททองคำนะครับ
อืม
1891 เนี่ยจะอยู่ 31,350 บาทต่อบาททองคำครับ
อืมๆ
ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าซื้อเอาไว้ก็น่าจะมีจังหวะในส่วนของการขายทำกำไรได้ในช่วงสั้นครับ
แต่ว่าสัปดาห์นี้เองมีตัวเลขการจ้างงานอยู่ถูกไหมครับถ้าออกมาดี ก็อาจจะดันดอลลาร์ให้แข็งค่าได้อีกเปล่าครับ
ใช่ครับ ทั้งนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่าตัว Non-Farm นะครับ อัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงในวันพฤหัสบดีครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยจากตัว consensus หรือการคาดการณ์ต้องบอกว่าตัว Non-Farm เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะลดลงจากระดับ
อืม
339,000 รายนะครับ ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 222,000 รายเท่านั้นเองนะครับ
อืมๆๆ
ถ้าเป็นไปตาม consensus เราก็มองว่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะหนุนหรือดันให้ตัวทองคำมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้เหมือนกัน
อืม
นอกจากนี้ระยะสั้นๆเลยครับ ในส่วนของ คืนวันพุธ ประมาณตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ครับ
จะมีการเปิดเผยตัวรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับหรือเราเรียกกันว่า
ครับครับ
Fed Minutes
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยอยากให้ดูในรายละเอียดหรือไส้ในว่า Fed Minutes จะบ่งชี้ลงไปใน paper สรุปรายงานการประชุม ชัดหรือเปล่าว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก
อืม
2 ครั้ง ถ้าไม่ได้ระบุชัด แล้วก็ มีการส่งสัญญาณในลักษณะของการคลุมเครือ หรืออาจจะต้องรอดูภาพโดยรวมของเศรษฐกิจต่อในลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม
เราก็มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคา gold spot หรือทองต่างประเทศ มีโอกาส rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้ในช่วงปลายสัปดาห์เหมือนกันครับ
อือฮึแต่เป็นการ rebound เพื่อลงต่อไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ครับ ต้องดูว่าแรงซื้อในฝั่งทองคำมากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่าระดับสูงสุดของทองในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
จะอยู่บริเวณ 1,933 ตรงนี้เนี่ย ทองคำเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ขึ้นไปใกล้กับระดับดังกล่าว แล้วก็ถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมายังไม่ผ่านนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดยืนเหนือ 1933 ได้ หรือว่ามีไฮเหนือสัปดาห์ที่ผ่านมาได้นะครับ ก็มองว่าจะทำให้ภาพทองคำในรายสัปดาห์เป็นบวก
อืม
แต่ว่าภาพของทองที่เป็น sideway down เนี่ยจะมีกรอบแนวต้านสำคัญ 1,949 ตรงนี้ต้องผ่านหรือยืนให้ได้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็น่าจะทำให้ภาพของทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้ครับ
อือฮึแต่ที่ผ่านมาผมเห็นช่วงเดือน2เดือนเนี่ย Non-Farm Payroll นี่รู้สึกจะพลิกล็อกตลอดเลยนะครับแล้วก็พลิกล็อกกันแรงๆด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าดูจากสถิตินะครับ ต้องบอกว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรโดยส่วนใหญ่ จะมีการประกาศหรือมีการรายงานออกมาในระดับที่สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราดูภาพของเศรษฐกิจสหรัฐที่ทยอยประกาศออกมาในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงต้นสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า ทิศทางเงินเฟ้อหรือตัวเลข
อืม
Core PCE
อืม
เป็นการใช้จ่ายทางด้านการบริโภคเริ่มชะลอตัวลงนะครับ แล้วก็ในวันจันทร์เนี่ย
อืม
ISM ก็เปิดเผยตัวดัชนีภาคการผลิต
อืม อืม ต่ำกว่า50
ตัว PMI ใช่ครับ แล้วก็ต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาต่ำกว่า 50 ด้วย
ครับ อืม
เราก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อชะลอ ภาคการผลิตชะลอนะครับ ถ้าตลาดแรงงานออกมามีสัญญาณของการไม่ได้แข็งแกร่ง หรือว่าไม่ได้มีทิศทางเติบโตอย่างรุนแรงเหนือกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับ
อืม อืม
แม้ว่าจะสูงกว่าคาดการณ์เนี่ยเราก็มองว่าก็ไม่น่าจะเป็นปัจจัยที่ กดดันหรือสนับสนุนให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ลึกมากนัก ดังนั้นเนี่ยจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับ
อืม
ก็มองว่าน่าจะยังคงเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าเก็บ
ครับ
ถ้าราคาไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าวครับ
อืมก็คงต้องโฟกัสกันดูอีกทีหนึ่งนะครับวันพุธพฤหัสศุกร์เหลือ3วันนะครับมีตัวเลขการจ้างงานออกมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็วันพุธตีหนึ่งเป็น
Fed Minutes
Fed Minutes ใช่ครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นพฤหัสเนี่ยจะเป็นตัว ADP นะครับ การจ้างงานภาคเอกชน
ADP อะฮะ
แล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์
ครับ
แล้วก็วันศุกร์เป็น Non-Farm ครับ
ยังได้สนุกสนานกันนะครับสัปดาห์นี้ ก็อาจจะมีการพุ่งขึ้นพุ่งลงกันได้นะครับก็ต้องติดตามกันยังไงขอบพระคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นเพียงแค่ก้าวแรกนะครับของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีความราบรื่นมากน้อยเพียงไรต้องรอดูว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือเปล่านะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกก้าวย่างที่หลายฝ่ายจับตามองกันอย่างใกล้ชิดทีเดียวเพราะจะส่งผลต่อเสถียรภาพการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่เช่นเดียวกันขณะที่ตัว Gold Spot สัปดาห์นี้อย่างที่บอกนะครับตัวเลขแรงงานออกมาครบถ้วนเลยนะครับทั้งตัวเลข ADP ตัวเลข Non-Farm Payroll แล้วก็วันพุธก็ยังมี Fed Minutes ด้วยล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อตัวดอลลาร์และก็จะส่งผลต่อค่าเงินบาทแล้วก็ราคา Gold Spot ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ทาง Gold Around หยิบยกมาฝากกันถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ